มาเจอกันตอนเช้าวันจันทร์ครับทุกคนทางช่องวงในนะครับวันนี้ผมอยากจะชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องเบื้องหลัง ของท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็ซนเฮืองมินครับแน่นอนว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็น ข่าว
Heung-min Son's number is held aloft.
ช็อก ความรู้สึกของแฟนบอลไก่เดือยทอง
Bissouma.
แล้วก็แฟนบอลทั่วไปโดยเฉพาะคนเอเชียนะครับ
Upon the
กับการที่ได้เห็น ตำนานคนหนึ่งครับอยู่กับทีมมาระดับสิบปี เพิ่งจะได้ขึ้นเป็น กัปตันทีมนะครับซึ่งเป็นความภาคภูมิใจมากๆของคนเกาหลีใต้และคนเอเชียนะครับกับการที่โอ้โหเป็นทีมท็อปนะฮะและได้เป็นหัวหน้าทีมเลยนะครับไม่เพียงเท่านั้นครับสิบเจ็ดปีที่ไก่เดือยทองรอคอยครับซนฮึงมินเป็นหนึ่งในนั้นนะครับในการคว้าแชมป์ฟุตบอลโทฟี่ได้สำเร็จกับยูโรปาลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานี่เองนะครับทีนี้พอมีการปรับเปลี่ยนกุนซือครับมันเป็นเหตุผลหรือไม่นะฮะในการที่เปลี่ยนจากแอนด์ ปอสเตโคกลูเป็นโทมัสแฟรงค์เฮ้ยเลยทำให้ซนฮึงมิน ต้องออกจากไวท์ฮาร์ทเลนเหรอต้องออกจากท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเหรอนะครับและทำไมเขาถึงเลือกไปที่ลอสแอนเจลิสฟุตบอลคลับ ไม่เพียงเท่านั้นครับ เออเบื้องหลังจริงๆอ่ะมันมันเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วกระแสมันก็สะพัดมาประมาณสักหกเดือนที่ผ่านมาแล้วว่าซอนไม่น่าจะเล่นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้ในวัยสามสิบสามปีนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าความจริงมันเป็นยังไงทางช่องวงในวันนี้ครับ ถ้าเราจะพูดถึงนักฟุตบอลเกาหลีใต้นะครับส่วนใหญ่มักจะเกิดในฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับซึ่งซอนเฮงมินก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเขาเริ่มต้นจากการเล่นฟุตบอลในบ้านเกิดของตัวเองนะครับตั้งแต่ปี สองพันสี่ แล้วนะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเขาก็ไปอยู่กับทางฝั่งฮัมบูร์กซึ่งฮัมบูร์กเนี่ย ตอนไปจอยเป็น ยู สิบเจ็ด ครับ เยอรมันบุนเดสลีกาเนี่ยนะครับเขาจะมีสนธิสัญญาการส่งนักฟุตบอลทั้ง ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ครับไปให้ train นะครับผมเองก็เคยไปดูซึ่งโอ้โหนักเตะเอเชียสู้ตายมากครับแม้ว่าอากาศมันจะหนาวเย็นมากนะครับใส่เป็นแบบมัมมี่เลยนะวิ่ง training กับนักเตะฝรั่งนะครับซึ่งเกาหลีใต้เป็นหนึ่งในนั้นครับซนฮึงมินมาร่วมทีมฮัมบูร์กครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับเขาอยู่ประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับสองพันสิบ เนี่ยเขาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เลยและแจ้งเกิดเต็มตัวตอนไปอยู่ห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเขาแจ้งเกิดจากที่นี่ที่ไบอารีนานะครับแต่อยู่กับเลเวอร์แค่หนึ่งปีครับฟอร์มการเล่นเตะตานะครับก็เลยทำให้ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับใช้เงินยี่สิบสองล้านปอนด์ในสมัยนั้นนะครับเมื่อปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นานแค่ไหน ตอนนั้นเป๊ป กัวร์ดิโอลายังไม่มาคุมแมนซิตี้อ่ะ มูรินโญ่ ปีต่อมาคุมแมนยูแล้วเป๊ปไปพรีเมียร์ลีกอ่ะเป๊ปยังอยู่ ยังตกปลาอยู่เลยอ่ะหลังจากคุมบาเยิร์นแล้วเขาก็บอกขอพักหนึ่งปีใช่ไหมครับก็ สิบฤดูกาลเต็มครับที่ซนเฮงมินเล่นให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับตั้งแต่ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก จนปีนี้ สองพันยี่สิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ประตูใน สี่ร้อยห้าสิบสี่ เกมซึ่งเขาอยู่ในชุดสี่เทพที่เก่งที่สุดเป็นสี่อรหันต์ตอนยุคเคนเดเล่อาลี่แล้วก็คริสเตียนเอริกเซนรวมถึงตัวเขาด้วยนะครับห้าปีกับโปเชตติโน่เนี่ยโอ้โหเป็นช่วงเวลาที่ เฮืองมินเก่งมากเขาจะมีคำพูดที่แบบถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาล็อกเข้าขวา ปั่นบอลต้องเสียบสามเหลี่ยมแต่งเข้าซ้ายยิงบอลต้องเข้าตรงตาข่าย นะครับเบอร์เจ็ดโดนเอาไปเปรียบเทียบกับคริสเตียโนโรนัลโดเป็นโรนัลโดของคน Korea นะครับแล้วก็นักเตะเอเชียนะมักจะมีจุดเด่นที่ยุโรปไม่มีคือใช้บอลได้สองเท้านะครับ speed เอารวดเร็วเขา เลี้ยงยิงประตูมีแต่คนเกรงขามไม่ใช่เฉพาะเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่าทุกๆครั้งที่สเปอร์ลงเล่นในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย เขากดสูตรเขาเล่นให้พอช โดยเฉพาะเกมใหญ่ๆเขาสามารถมาหมดแล้วเล่นร่วมกับแฮร์รี่เคนได้อย่างเมามันจริงๆนะครับ ถึงขนาดว่าถ้านับเฉพาะในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษ เคนกับซนเนี่ย ร่วมกันทำประตูก็คือซนส่งเคนยิงเคนส่งซนยิง นะครับจากนั้นครับปี สองพันยี่สิบสาม ครับสิ่งที่หลายคนคิดแต่ว่าก็กลัวที่จะเกิดขึ้นมันก็เป็นจริงก็คือแฮร์รี่เคนย้าย เขาเป็นเด็กท้องถิ่นที่นี่นะครับเขาขอไปเติบโตกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งก็เป็นที่มาของการที่ซนฮึงมินได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าทีมคนใหม่เป็นเกียรติที่ยอดเยี่ยมมากนะครับแต่ถ้าใครจำได้วันที่เขารับการแต่งตั้งเนี่ยที่เขาออกไปพูดโปสเตโคกูรี่ออกมาเนี่ยคำการ ท่าทางต่างๆมันก็ อาจจะมีคำถามนะครับคือไปเป็นผู้นำเลยเนี่ย ในเวทีอังกฤษ นะครับมันจะต้องเจออะไรอีกมากมายนะครับแม้ว่า ในอังกฤษนี่จริงๆเขารับการยอมรับมากนะครับเขาเป็นเคป๊อปนะครับแต่ว่าพอเวลาออกไปเล่นฟุตบอลต่างชาติปุ๊บก็อาจจะโดนล้อเรื่องตาตี่ซึ่งมันก็เป็นของไอ้พวกคนนิสัยไม่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า สาเหตุจริงๆที่ ซนกับสเปอร์ต้องแยกทางกันเนี่ยมันก็มี หลายข้อนะครับ มันก็ชัดเจนว่าตั้งแต่ซนฮึงมินอายุสามสิบเป็นต้นมาเนี่ยสามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามปีหลังนี่คือมันชัดมากนะครับจำนวนประตูเขาตกลงไปเยอะมากนะครับโดยเฉพาะฤดูกาลล่าสุดเนี่ยยิงไปแค่เจ็ดลูกเท่านั้นเองนะครับ เอ่อสื่ออังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่าซนเริ่มเริ่ม sluggish นะครับ sluggish นี่แปลว่าอืดอาดนะครับเพราะว่าเขาใช้ร่างกายเป็นหลักในการทำลายคู่แข่งนะครับแล้วก็ต้องพูดตามตรงว่ายุคนี้แบ็คพรีเมียร์ลีกแข็งแรงมากนะครับคุณจะไปบี้ไปเบียดกับเขาเนี่ย มันเสริมเอาง่ายๆว่าเจอพวกเซาท์แฮมป์ตันอิปสวิชเนี่ย ทางบอลเขาสู้คุณไม่ได้หรอกเล่นฟุตบอลสู้พวกทีมระดับท็อปไม่ได้หรอกแต่ว่าจะผ่านมาเนี่ยลากเลือดเพราะมันร่างกายมันฟิตมาดีมาก หลายๆทีมเจอฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยทีมแค่กลางตารางยังจุกกลับไปเลยนะครับก็คุณลองดูเลยครับโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยฤดูกาล หลังสุดเนี่ยถ้าไม่ได้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เปิดหยอดให้ในพื้นที่ได้เปรียบเนี่ยเจอคูคูเรย่าไม่ผ่านเลยนะครับแม้กระทั่งอย่างอเลฮานโดร การ์นาโชนะครับผมเคยจำได้ คือปีกเลี้ยงปุ๊บ มันพื้นที่หลบแบ็คไปได้แล้วใช่ไหม speed ไปสักพักนึงครับแบ็คมันวิ่งตามย้อนกลับมาเพราะกลัวโดนเตะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคุณคุณน่วมแน่นอนครับเขาก็เลยเปลี่ยนวิธีการเล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วการที่ ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนพูดถึงผมว่าแฮร์รี่เคนหายไปเนี่ยซนทำงานหนักมาก และเขาโดนจับไปเล่นเป็นหน้าเป้าเนี่ยเขาโดน mark เขาไม่ใช่เป็นสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับเขาก็เหมือนคริสเตียโนโรนัลโดนี่แหละที่หมดความเร็วปุ๊บโดนจับมาเป็น striker แต่ว่า sense ฟุตบอลเนี่ย ซี อาร์ เซเว่น มาระดับเทพขึ้นโหม่งได้แบบนี้นะครับแต่ว่าซนเฮงมินก็มียิงประตูได้บ้างแต่การที่โดนกองหลังอังกฤษประกบสองคนนะครับในพรีเมียร์ลีกมัน มันหาตัวที่ จะทำประตูเนี่ยเหมือนอีซักกับฮาแลนด์มันมันไม่ไม่ได้เยอะนะครับคุณดู นูนเยสคุณดูฮอยลุนก็พอนะคุณดูนิโคลัสแจ็กสันนี่ทีมใหญ่ๆก็โดนวิจารณ์นะครับเฮงมินก็เลยประตูน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับจนมาถึงฤดูกาลเนี่ยครับเขาเริ่มหลุดเป็นสำรองนะครับว่า แบรนแดนจอห์นสันก็ทำได้แล้วก็มีโซลันกี้ก็เริ่มทำได้นะครับริชาร์ลิซอนสลับกันลงบ้าง จนมาถึง ไปถึงรอบชิง ซึ่งก่อนที่จะไปถึงรอบชิงเนี่ยปอสเตโคกูโดนวิจารณ์สาเสียเทเสียว่าเป็นสเปอร์ยุคที่ ตกต่ำที่สุดนะครับว่าอยู่โซนท้ายตารางตลอดนะแข่งกันแพ้กับแมนยูครับจนสุดท้ายเนี่ยเขาจบอันดับที่สิบเจ็ดของตารางก็คือเหนือกว่าโซนตกชั้นแค่ อันดับเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับสิบเจ็ดปีที่ทุกคนรอคอยครับสเปอร์เคยได้แชมป์ครั้งล่าสุดก็คือ ลีกคัพนะครับตอนยุคโอ้โหสองพันแปดนะครับสิบเจ็ดปีไร้ trophy เป็น เป็นราชาไร้บัลลังก์ สำหรับผมผมไม่ผมไม่แปลกผมไม่ได้ซีเรียสนะครับการที่โปเชตติโน่พาเข้าชิงคาร์ลิงคัพและแพ้ เอ่อเชลซี ชิงกับลิเวอร์พูลแล้วแพ้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโอ้ถ้าวันนั้น เอ่อไม่เสียจุดโทษ ลิเวอร์พูลก็ไม่น่าจะปราบสเปอร์ได้ง่ายขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็นับเป็นความสำเร็จแต่แค่มันไม่มีถ้วยประดับบารมีนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับพอซนฮึงมินทำได้นะครับทุกคนก็บอกว่านี่คือตำนานของสโมสรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าอาจจะต้องอยู่อีกสักหนึ่งปีนะครับทีนี้ครับนอกเหนือจากเหตุผลที่ว่าเขาช้าลงสองฤดูกาลหลังสุดเนี่ยเขาเปลี่ยนวิธีการเล่นไปเป็นข้างหน้ามันก็เริ่มที่จะแบกกับพรีเมียร์ลีกไม่ไหวแล้วครับอีกหนึ่งเหตุผลคือเรื่องสัญญาครับเพราะว่าสัญญาของซนเนี่ยจริงๆสัญญาหลักนะหมดมิถุนายนนี้แต่ที่อยู่มาเนี่ยคือบวกหนึ่งครับสัญญาเป็นสัญญาอีกหนึ่งปีอัตโนมัติระหว่าง สอง ก็คือสโมสรกับตัวเขานะครับแต่ว่าซนฮึงมินเนี่ยเคยพูดว่าเขาอยากต่อสัญญาระยะยาวนะครับซึ่งสเปอร์ก็ไม่ได้ยื่นให้เขามันก็เป็นสัญญาระยะสั้นซึ่งมันก็ อีกหนึ่งมิถุนายนปีหน้าก็หมดแล้วนะครับซึ่งสุดท้ายเขาก็เลือกที่จะ ประกาศแยกทางกับท็อตแนมและเขาบอกว่าสเปอร์ก็เป็น เป็นฝ่ายที่ตกลงร่วมกันด้วยไม่ใช่แค่เขาอย่างเดียวนะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาการเสริมทัพของไก่เดือยทองในยุคของโทมัสแฟรงค์เนี่ยมันก็ชัดเจนนะครับพอแอนช์ออกไปเนี่ยเขาซื้อมาติสเตลทั้งจริงๆมาติสเตล ตอนยืมตัวมาจากบาเยิร์นก็ไม่ได้ดีนะครับใช้เงินสามสิบห้าล้านยูโรนะครับการที่แดเนียลเลวีเลือกใช้โทมัสแฟรงค์ชัดเจนมากเลยครับก็คือเป็นสเปอร์ยุคใหม่นะครับท็อตแนมเคยใช้ของแบรนด์เนมมาแล้วทั้งคอนเต้แล้วก็โชเซ่มูรินโญ่นะครับ อังเก้โปสเตโคกูนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสินค้าแบรนด์เนมนะแต่สุดท้ายไม่ประสบความสำเร็จนะครับเคยมีคนบอกว่าจริงๆน่าใช้ไรอันเมสันนะครับแต่ว่าเขาก็ไปดึงโทมัสแฟรงค์เข้ามาซึ่งก็อาจจะถูกก็ได้นะครับเพราะอย่างเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยเกมรับเหนียวแน่นมากนะครับมันก็จะเปลี่ยนหน้ามือไปหลังมือสเปอร์อาจจะไม่ entertain เหมือนเดิมนะครับซนฮึงมินก็ประกาศหลังจากที่ไปเยือนที่กรุงโซลนะครับว่าก่อนที่จะพูดอะไรเขาขอประกาศแยกทางกับท็อตแนมก่อนนะครับซึ่งเขาก็ร้องไห้ออกมาเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นสิบ
Before we start the press conference, I just want to
ปีที่สุดยอดมากนะครับ เขาประสบความสำเร็จเท่าที่จะ
share the information that
ทำได้กับสเปอร์แล้วนะครับเขาขอไปหาความท้าทายใหม่ซึ่งทางฝั่งของสโมสรก็เห็นด้วยนะครับ
I decide to uh, leave this club uh,
ทีนี้ถามว่าทำไมต้องไป
in this summer. So
แอล เอ ครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผล ที่เขาย้ายเหมือน
Yeah, it was uh, it was beautiful moments and it was really emotional.
กันนะครับนอกเหนือจาก เขาฟอร์มตกลงสัญญามันจะหมด
Whew,
แล้วสเปอร์ไม่ยอมยื่นสัญญาระยะยาวอีกหนึ่งเหตุผลคืออเมริกาเนี่ยครับ
I'm getting emotional again.
เป็นหนึ่งในประเทศที่เกาหลีใต้ไปอยู่เยอะมากครับผู้ผู้คนที่นู่น
Uh,
population เขาเยอะมากนะครับการที่ซนไป อยู่ที่
It's beautiful moments and.
ลอสแอนเจลิสฟุตบอลคลับเนี่ยครับมันจะมาพร้อมการเงินมหาศาลแล้วก็เรื่อง commercial เรื่องโฆษณาเยอะมากนะครับมีหลายคนบอกว่าเขาจะไปอยู่กับคู่ปรับของเขาอย่างอูโกโยริสจริงๆไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องของโฆษณาจะเป็นหลักๆที่สหรัฐเตรียมให้เขาอยู่นะครับซึ่งเอ่ออย่างเกมที่อุ่นเครื่องเนี่ยก็ทำให้เห็นไปเรื่อยๆว่าเขา ชนะเรดดิ้งเขาก็เล่นไม่ดีแล้วเขาก็หลุดเป็นสำรองเกมเจออาร์เซนอลที่ฮ่องกงนะครับแต่ความโชคร้ายของไก่เดือยทองคือเมื่อคืนเนี่ยครับเจมส์เมดิสันดูเหมือนจะเจ็บหนักในเกมเสมอกับนิวคาสเซิลนะมันก็เลยทำให้ฤดูกาลหน้ามันยังไม่ชัวร์ครับว่าสเปอร์เนี่ยจะซื้อใครเพราะได้ปาลิญญามาแล้ว ยืมมาผมเชื่อว่าซื้อขาดได้นะครับแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยโยอันวิซ่ายังซื้อไม่สำเร็จนะต้องมีคนเข้ามาเสริมแน่ๆนะครับหลังจากนี้นะครับก่อนที่ตลาดจะปิดสองกันยายนนะเพราะว่าแม้ว่าอันดับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเชื่อว่าโทมัสแฟรงค์ทำได้ดีกว่าอันดับสิบเจ็ดแน่ๆนะครับผมเชื่อว่าคงจะขยับขึ้นมาเหนือ top สิบแหละอาจจะเป็นการสู้อันดับแปดอันดับเจ็ด นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าคุณไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าคุณมี squad แค่นี้ไม่พอแน่นอนนะครับคุณผู้ชมมองอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับนี่คือเหตุผลหลักๆเลยครับที่ ไก่เดือยทองกับซนเฮืองมินต้องแยกทางนะครับทั้งฟอร์มการเล่นทั้งอายุสามสิบสามปีนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเป็น beast league ครับ แล้วก็เรื่องสัญญาที่ไม่มีระยะยาวนะครับเรื่องค่าเหนื่อยแล้วก็เรื่องการไปสหรัฐอเมริกาที่มี ค่าตอบแทนมหาศาลนะครับนี่คือเหตุผลหลักๆเลยที่สุดท้ายเขาไปต่อกันไม่ได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมมองอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะแฟนสเปอร์อยากได้ใครนะครับก็ฝากข้อความไว้ข้างล่างได้นะครับก็ตอนนี้ได้ไอ้เจ้าโอโดแบร์มาเจ้า มาติสแตลมาติสแตลต้องคงต้องปรับตัวอีกพอสมควรแต่เป็นคนยิงยิงคมก็จะเล่นในตำแหน่งเดียว กับซนเฮืองมินนี่แหละนะครับอ่ะประมาณนี้ครับช่วงสุดท้ายฝากไปดูช่องหลักของเราก็คือช่องป๊อปวีระพลนะครับเรามีสองช่องนะครับทำเรื่องฮอยลุนครับโดนแมนยูประกาศขายสามสิบล้านปอนด์เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าจะกลับมาเล่นดีแล้วนะครับก็ปีศาจแดงรับทุกข้อเสนอครับใครจะมาจะซื้อเชคโก้ได้ไหมไม่รู้แต่ถ้าทุ่มสามสิบล้านปอนด์เขาพร้อมขายทันทีนะครับฝากไปดูได้ต่อที่ช่องป๊อปวีระพลนะครับแล้วฝากกด subscribe ช่องวงในด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ